มันยังไงครับ No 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 อย่ามาเหยียบแปลงผักมาม่า No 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 อย่ามาเหยียบแปลงผักมาม่า มาดูแปลงผักมาม่าเร็วๆ มาแอบส่องก็ตื่นกันแล้วดูดิ ผักเรางอกงามมากเลย ว้าว โอ้มาดูผักกับมาม่าเหรอ ผักมาม่ามันงามไหมดูดิ ต้นบลูเล่นะ โตไวๆนะจ๊ะ ผักกาดของเราก็โตวันโตคืน โอ้โห เฮ้ยโตแล้วนะจ๊ะเนี่ย งอกเยอะเลยโอ้ไปถึงโน่นเลยนะ ไปดูสิไปดูสิ ผักของเราผักของเรา ผักของเราผักบุ้งโตแล้วนะจ๊ะ หน่อไม้ฝรั่งของเรา ก็โตแล้วนะจ๊ะเนี่ย โอ้โหครั้งแรกที่เจอ ผักบุ้งเรางอกเยอะเลย หน่อไม้ฝรั่ง No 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 I no. ป๊าทำอะไรแต่เช้า
Hey, what is this?
สวัสดีค่ะ Good morning everyone สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้ทานอาหารเช้าง่ายๆด้วยกันนะ ขนมปังปิ้งทาแยมนั่นเองนะจ๊ะ กรอบอร่อย น้ำขิงร้อนๆนะจ๊ะ น้ำขิงร้อนๆสักแก้วนะจ๊ะเพื่อน เช้านี้ง่ายๆนะจ๊ะ อุ่นๆชื่นใจ เพื่อนเห็นไหม นี่นะจ๊ะ อร่อยมากเลย แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะจ๊ะเช้าๆ กินไหมกินไหมกินด้วยกันไหมจ๊ะ อาหารเช้าในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Frühstück นะคะ Frühstück อาหารเช้า อ๋อก็มีชานะคะชา แก้วใหญ่เลย ชานี้ก็จะเรียกว่า น้ำขิงนะคะน้ำขิง Ingwer นะคะขิง Ingwer-Tee ชาน้ำขิงนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวัน พฤหัสแล้วนะ Heute Donnerstag Papa
Ja.
วันนี้วันพฤหัสนะคะ เราจะบอกเป็นภาษาเยอรมันเราก็จะบอกว่า Heute ist Donnerstag นะคะ Heute ist Donnerstag นะคะ ดื่มชาค่ะ Ingwer-Tee ค่ะ ทักทายกันตอนเช้านิดนึงด้วยภาษาเยอรมันนะคะเพื่อนๆ เช้านี้อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส แดดเปรี้ยงอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนๆ ที่นี่นะคะ ลมโกรกเย็นสบายนะคะ ทักทายคุยกับเพื่อนๆเช้านี้นิดนึง วันนี้อาจจะต้องไปทำธุระข้างนอก ออกไปซื้อของนิดนึง Was machen wir heute? Papa?
Einkaufen vielleicht, ne?
ค่ะ วันนี้ถามคุณลุงว่า Was machen wir? วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ Ist richtig zum Fragen, oder?
Ja.
Was machen wir heute? Ist richtig, ja.
Heute gehen wir einkaufen.
เพราะลุงโอเวอร์ก็ตอบว่า Heute gehen wir einkaufen. วันนี้เราจะไปซื้อของ Heute คือวันนี้ Gehen ไปนะคะ Wir หมายถึงพวกเรานะคะ จากภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า we ภาษาเยอรมันเปลี่ยนเป็น we จาก we เป็น wir นะคะ Einkaufen Einkaufen ก็คือซื้อของนะคะเพื่อนๆ Was Papa will einkaufen?
Bier.
<laughs> Nur ein Wort. Bier. <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ เรียนภาษากันวันละคำสองคำนะคะ ดื่มน้ำขิงอุ่นๆนะคะ ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ได้รับฟังเนาะ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับคลิปวิดีโอหน้านะคะ See you next video. Thank you for watching. Auf Wiedersehen นะคะ Auf Wiedersehen แต่พูดเร็วๆก็จะบอกว่า Auf Wiedersehen นะคะ Auf Wiedersehen แปลว่าพบกันครั้งหน้านะคะ ถ้าเป็นสวิสก็จะบอกว่า Auf Wiedersehen นะคะ Auf Wiedersehen นะคะ แปลว่าพบกันครั้งหน้าเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่นะคะ Ciao ciao Auf Wiedersehen.